รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ คุณสาหร่ายมิวสิกกรุ๊ป
ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสาราย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยกับน้องมนต์ในรายการคุณสาหร่ายพาเพลินนะคะ วันนี้ก็ต้องบอกว่ามาเอาใจแฟนรายการที่อยู่ต่างจังหวัดกันบ้างค่ะ เพราะว่าคุณสาหร่ายพาเพลินนี้พามาเพลินที่กรุงเทพค่ะ เมืองหลวงอันแสนงดงามของเรานั่นเองนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าคะว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเมืองหลวงของเราค่ะ ได้รับการโหวตว่าเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมากที่สุดอันดับ 2 ของโลกเลยล่ะค่ะ น่าจะเป็นเพราะอัธยาศัยที่น่ารักของคนไทย ยิ้มสยามของเราก็เลยดังไปทั่วโลกนะคะ คุณผู้ชม เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศรอบๆภายในกรุงเทพว่าสวยงามขนาดไหนและเพราะอะไรถึงได้โหวตเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุด เราไปฟังหนึ่งผลงานเพลงเพราะๆของแป้งศิริการกันก่อนดีกว่าค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่าที่หนึ่งไม่ถึงเส้นชัยค่ะ
จบ เมื่อเธอเดินไปจากฉัน นับจากนั้น สองเราก็กลายเป็นอื่น เธอมาขอใจ รักนั้นกลับคืนฉันกล้ำกลืนทนฝืนคืนใจให้เธอ ปล่อยเธอไปด้วยใจสลาย ฉากสุดท้ายฉันเองต้องน้ำตาเอ่อ คนถูกทิ้งความจริงที่ฉันต้องเจอยืนมองเธอจากไปกับใครคนนั้น มาที่หนึ่งแต่ไปไม่ถึงเส้นชัย คนมาที่สองคว้าไป เพราะใจเธอไม่ให้ฉัน ความไม่แน่นอนมาก่อนกลับไม่สำคัญ โรครักอกหักเฉียบพลัน ทำฉันได้ตายทั้งเป็น ผ่านคืนวันด้วยความคืนคม ผลักฉันล้ม แล้วยังใช้ใจข้าเข็น คนใจร้ายคือเธอผู้ชายเลือดเย็นฉันมาเป็นที่หนึ่งไม่ถึงเส้นชัย มาที่หนึ่งแต่ไปไม่ถึงเส้นชัย คนมาที่สองคว้าไป เพราะใจเธอไม่ให้ฉัน ความไม่แน่นอนมาก่อนกลับไม่สำคัญ โรครักอกหักเฉียบพลัน ทำฉันได้ตายทั้งเป็น ผ่านคืนวันด้วยความคืนคม ผลักฉันล้ม แล้วยังใช้ใจข้าเข็น คนใจร้ายคือเธอผู้ชายเลือดเย็นฉันมาเป็น ที่หนึ่งไม่ถึงเส้นชัย คนมาที่หนึ่งทำไมไม่ถึงเส้นชัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสารายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าสนามหลวงของเรานอกจากจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วเนี่ยก็ยังเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีสำคัญต่างๆ มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี และนอกจากนี้นะคะ ยังเป็นสถานที่สำหรับไว้ประกอบกิจกรรมสำคัญต่างๆ ของบ้านเรานะคะ ล่าสุดที่ผ่านมาเลยก็การสวดมนต์ข้ามปีก็ได้จัดขึ้นที่นี่ค่ะ นอกจากนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่อยากมาเที่ยวกรุงเทพแต่ยังไม่รู้ว่าจะตั้งต้นที่ไหน ขอแนะนำให้มาตั้งต้นที่สนามหลวงได้เลยนะคะ เพราะว่าสนามหลวงจะลายล้อมไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ และที่สำคัญค่ะ ยังเป็นศูนย์รวมของรถโดยสารประจำทางไว้อำนวยความสะดวกกับคุณผู้ชมค่ะ หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถโทรไปที่ call center 1672 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ขอฝากไว้สักนิดนึงนะคะสำหรับท่านใดที่อยากได้เพลงเพราะๆของแป้งสิริการไปไว้ในมือถือของท่าน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ดอกจัน 496849 โทรออกตามด้วยรหัสศิลปิน 556 เพียงเท่านี้คุณก็จะมีเพลงเพราะๆไปเป็นเสียงรอสายแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราไปฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงซึ้งๆของแป้งสิริการกันต่อดีกว่านะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่าน้องสากลัวค่ะ
ลำดับที่ 15 นายยันยงโยธกา
พี่จับไม่แดงมาเป็นพลทหาร เพื่อทำงานรักษาชายแดน น้องสาวเมืองคอนอาวรณ์นัดแน่ เป็นห่วงแต่แฟนที่เคยผูกพัน นั่งแลทอทัดน้ำตาพลัดใจเศร้า เพราะมีแต่ข้าวแค้นค่าเป็นรายวัน ติดต่อไม่ได้วุ่นวายเสียจัง ซากลัวรักพังไม่เหลือชิ้นดี นอนควยใจไม่ใครเอ็นดู หนาวหรือโชในค่ำคืนนี้ และรูปท้ายพี่ชายคนดี ค่ำคืนนี้หนาวเหมือนน้องไม้ พี่จับใบแดงไปเป็นพลทหาร รับราชการซ้ำจังหวัดชายแดน น้องเศร้าโยบานคิดถึงพี่อย่างแรง คิดถึงแต่แฟนที่รักที่ผูกพัน นอนควยใจไม่ใครเอ็นดู หนาวหรือโชในค่ำคืนนี้ และรูปท้ายพี่ชายคนดี ค่ำคืนนี้หนาวเหมือนน้องไม้ นอนควยใจไม่ใครเอ็นดู หนาวหรือโชในค่ำคืนนี้ และรูปท้ายพี่ชายคนดี ค่ำคืนนี้หนาวเหมือนน้องไม้ พี่จับใบแดงไปเป็นพลทหาร รับราชการซ้ำจังหวัดชายแดน น้องเศร้าโยบานคิดถึงพี่อย่างแรง คิดถึงแต่แฟนที่รักที่ผูกพัน
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา หร่ายครัวคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
น้องเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวเปรียวเปรียวบ่าวเฮออย่าแลงว่าอรอ งานบงงานบ้านฉันก็ทำให้พอจนใครต่อใครยอฉันเพ ว่าพี่บ่าวเฮอไม่ต้องกลัวเศร้าตายไม่ทำบุญไว้และเกเร แต่งตัวเปรียวเปรียวใช่ว่าเที่ยวเซเพลพี่เบาลังเลฉันใส คบเศร้าพี่เบารู้ดี เป็นกุลสตรีของตายผู้หญิงคนนี้รักจริงเชื่อได้หากว่าได้รักกับพี่ชายเติ้นให้ใบใจไอเรื่องเจ้าชู้นี้น้องไม่มีถ้าหากว่าพี่จริงใจรับรองว่าน้องไม่สนใครแล้ว น้องเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวแปลกแปลกไม่แลกเบอร์โทรให้ใครใคร พี่เป็นคนแรกมาแทรกในหัวใจมารักกันไปกับสาวตายคบเศร้าพี่มารู้ดี เป็นกุลสตรีของตายผู้หญิงคนนี้รักจริงเชื่อได้หากว่าได้รักกับพี่ชายเติ้นให้ใบใจไอเรื่องเจ้าชู้นี้น้องไม่มีถ้าหากว่าพี่จริงใจรับรองว่าน้องไม่สนใครแล้ว คบเศร้าพี่เบารู้ดี เป็นกุลสตรีของตายผู้หญิงคนนี้รักจริงเชื่อได้หากว่าได้รักกับพี่ชายเติ้นเธอให้ใบใจไอเรื่องเจ้าชู้นี้น้องไม่มีถ้า หากว่าพี่จริงใจรับรองว่าน้องไม่สนใครแล้ว น้องเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวแปลกแปลกไม่แลกเบอร์โทรให้ใครใคร พี่เป็นคนแรกมาแทรกในหัวใจมารักกันไปกับสาวตายพบสาวพี่บ่าวรู้ดี เป็นกุลสตรีของตายผู้หญิงคนนี้รักจริงเชื่อได้หากว่าได้รักกับพี่ชายเติ้นให้ใบใจไอเรื่องเจ้าชู้นี้น้องไม่มีถ้าหากว่าพี่จริงใจรับรองว่าน้องไม่สนใครแล้ว
ค่ะคุณผู้ชมคะและด้านหลังของน้องมนต์นี่ก็คือเสาชิงช้าอันลือชื่อนั่นเองนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าสวยงามมากจริงๆค่ะและก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยหรือกรุงเทพนั่นเองนะคะคุณผู้ชมแหมน่าเสียดายที่เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะก่อนจากกันไปวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเฮียเพิ่มศักดิ์และเจนิพาคงชูชัยแห่งห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรขอขอบคุณสาหร่ายมิวสิกที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงคุณภาพของแป้งสิริการให้เราได้ชมได้ฟังกันนะคะและสัปดาห์หน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนในกรุงเทพอย่าลืมติดตามกันในรายการคุณสาหร่ายพาเพลินสำหรับวันนี้ทิ้งท้ายรายการไปพร้อมกับเพลงน่ารักน่ารักสนุกสนุกของแป้งสิริการกับเพลงที่มีชื่อว่าแฟนส่วนตัวสวัสดีค่ะ
เชื่อหรือเปล่าหนูทั้งสาวทั้งแน่นแต่ยังขาดแฟนเอาไว้ใช้ส่วนตัวจะกดไลค์ชายใดที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจเพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับใคร เชื่องและเชื่อยังมีเหลือไม่เล่าต้องการบักนาวเดียวความสาวลวงไว โพสต์ลงเฟซผ่านสื่อออนไลน์ add มาได้จะพิจารณารับหนึ่งอัตราตำแหน่งคนรู้ใจ ไม่ต้องรอแล้วแต่ให้สำเนาดูดีแฟนเคยมีเลิกแล้วไม่เป็นไร ไม่วีนแค่หรอกแต่ว่าอย่าขัดใจไม่เช็คเบอร์หรอกถ้าบอกคุยกับใคร ตอบโจทย์ได้รีบมารายงานตัวมารายงานตัวรีบมารายงานตัว ฉันของใหม่ไม่ใช่ใครทำหล่นที่อดที่ทนเพราะเลือกคนที่ชัวร์คนไม่เคยกล้ากล้ากลัวกลัวแฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจหนูจะกดไลค์กดถูกใจถ้าชัวร์ เชื่อหรือเปล่าหนูทั้งสาวทั้งแน่นแต่ยังขาดแฟนเอาไว้ใช้ส่วนตัวจะกดไลค์ใช้ได้ที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจเพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับใคร เชื่องและเชื่อยังมีเหลือไม่เล่าต้องการบักนาวเดียวความสาวลวงไว โพสต์ลงเฟซผ่านสื่อออนไลน์ add มาได้จะพิจารณารับหนึ่งอัตราตำแหน่งคนรู้ใจ ไม่ต้องรอเล่าแต่ให้สำเนาดูดีแฟนเคยมีเลิกแล้วไม่เป็นไร ไม่วีนแค่หรอกแต่ว่าอย่าขัดใจไม่เช็คเบอร์หรอกถ้าบอกคุยกับใคร ตอบโจทย์ได้รีบมารายงานตัวมารายงานตัวรีบมารายงานตัว ฉันของใหม่ไม่ใช่ใครทำหล่นที่อดที่ทนเพราะเลือกคนที่ชัวร์คนไม่เคยกล้ากล้ากลัวกลัวแฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจหนูจะกดไลค์กดถูกใจถ้าชัวร์ใช้ทำแฟนส่วนตัว ไม่ใช่ร่วมกับใคร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสาราย